สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะสอนวิธีการ จัดทำงบของเดือนถัดไปนะคะ ตามเคสตัวอย่างนะคะ เราทำงบของเดือนตุลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็พิมพ์รายงานออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำงบในเดือนต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราก็บันทึกงบในเดือนตุลาคมไว้ก่อนนะคะ สมมุติ ไปที่ไฟล์บันทึกแฟ้มเป็นเดือนตุลาคมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำงบของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราก็บันทึกแฟ้มเป็น เปลี่ยนเป็นพฤศจิกายน กดบันทึกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง นะคะ ให้ไปที่หน้าหลักนะคะ ไปที่หน้าหลักเปลี่ยนจากเดือนตุลาคมเป็นเดือนพฤศจิกายนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองนะคะ แล้วเลื่อนไปทางขวาค่ะ จะมีปุ่มกดเพื่อเริ่มเดือนใหม่นะคะ เราก็กดเพื่อเริ่มเดือนใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะคัดลอกช่องยอดยกไปมาที่ช่องยอดยกมาให้ แล้วก็เคลียร์รายการระหว่างเดือนให้นะคะ รวมถึงเคลียร์ข้อมูลที่ชีตรายการบันทึกบัญชีให้ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะทำเดือนต่อไปได้ ทีนี้นิดหนึ่งเฉพาะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เฉพาะของเดือนพฤศจิกายนมาดูตรวจสอบเบื้องต้นตรงนี้นะคะ เฉพาะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะต้องไปลบข้อมูลช่องคอลัมน์ M ที่ชีตรายงานรับจ่ายเมื่อเริ่มเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เลื่อนไปทางขวานะคะ แล้วก็ไปที่รายงานรับจ่าย เอาเมาส์มาคลุม เอาเมาส์มาคลุมที่คอลัมน์ M นะคะ เอาเมาส์มาคลุมที่คอลัมน์ M แล้วกด delete ที่แป้นพิมพ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เฉพาะแค่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ท่านก็สามารถทำงบประจำเดือนพฤศจิกายนได้นะคะทีนี้มาดูโจทย์นะคะ เดือนพฤศจิกายนวันที่สองนะคะ รับแจ้งค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานเงินสมทบกองทุนประกันสังคม หนึ่งพัน บาทนะคะ เราก็ไปทำที่ใบผ่าน เจ วี นะคะ ใบผ่าน เจ วี ต่อไปเป็นใบที่เจ็ดนะคะ วันที่สองพฤศจิกายนนะคะรับแจ้งเงินประกันสังคม อ่า เลือกจากลิสต์รายการที่นี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีให้อยู่ แล้วก็กดเพื่อทำรายการที่เลือกอัตโนมัตินะคะ ยอดเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ keyword ใช้ได้นะคะ คัดลอกไปเลย วางแถวที่ ยี่สิบสาม นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกบัญชีค่ะ อ่า ไปดูรายการต่อมานะคะ รับรายได้ดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็เป็นใบผ่านรับ อาร์ วี นะคะ รับรายได้ดอกเบี้ย ใบผ่าน อาร์ วี ต่อไป เป็นใบที่สองนะคะ วันที่ สี่ วันที่สี่ รับดอกเบี้ยเงินฝากเลือกจาก list รายการได้เลยนะคะ จะมีอยู่ในนี้ ถ้าไม่เลือกจาก list รายการก็พิมพ์ keyword สั้นๆไปนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท keyword ใช้ได้คัดลอกไปวางที่แถวที่ ยี่สิบสาม ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกบัญชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะะดูว่ามันไปหรือเปล่าบางทีไม่ไม่มั่นใจก็มาดูที่ชีตรายการบันทึกบัญชีนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีอยู่สองรายการที่เราวิเคราะห์รายการไว้นะคะ ต่อไป ตรวจรับตั้งหนี้ทำฎีกาซื้อคอมพิวเตอร์นะคะ มีตรวจรับตั้งหนี้แล้วก็ทำฎีกาวันที่เก้านะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่า ก็ไปที่ใบผ่านตั้งหนี้นะคะใบผ่านตั้งหนี้ต่อไปเป็นใบที่สามนะคะ ใบที่สาม อ่า วันที่ วันที่เก้านะคะ วันที่เก้า ตั้งหนี้นะคะ ภัครุภัณฑ์ คอมพิวเตอร์ เครดิต เจ้าหนี้การค้า บุคคลภายนอกนะคะ พิมพ์ keyword สั้นๆไปก็พอนะคะหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดนะคะ เราก็อธิบายไปว่า ตั้งหนี้ค่าจัดซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกบัญชีค่ะ จากนั้นวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ด มีการจ่ายเช็คนะคะ จ่ายเช็ค ด้วยยอด หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ด้วยยอด หมื่นเจ็ดพัน อ่า วันที่ สิบเอ็ด นะคะ จ่ายเช็คก็จะไปที่ชีตใบผ่าน พี วี นะคะ ใบผ่าน พี วี จำไม่ได้ว่าต่อไปเป็นใบที่สามนะคะ ใบที่สาม วันที่สิบเอ็ด จ่ายเช็คนะคะ จ่ายเช็ค เมื่อกี้เราตั้งเจ้าหนี้ไว้นะคะ เราก็จะเดบิตเจ้าหนี้การค้า บุคคลภายนอกออกนะคะ เครดิตเงินฝาก กระแสรายวัน เครดิตภาษีหักหน้าที่จ่าย เป็นนิติบุคคลนะคะ เจ้าหนี้ตั้งไว้หมื่นเจ็ดนะคะ ตั้งไว้หมื่นเจ็ดแล้วก็จ่ายเช็คไปยอดหมื่นหกอ่าใส่ยอดหมื่นหกคัดลอกไปเลย ส่วนต่างนะคะเป็นภาษี เรียบร้อย จ่ายเช็ค ค่าจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วกดบันทึกบัญชีนะคะ บันทึกจ่ายจะทำคู่กับใบผ่าน เจ วี นะคะ เวลาเราจ่ายเงินเราจะทำคู่กับใบผ่าน เจ วี นะคะ ปรับคู่โอนนะคะ ทุกครั้งเลยจ่ายเช็ค เราจะต้องโอนเงินจากออมทรัพย์เข้ากระแสรายวันนะคะ ชื่อนี้ ด้วยยอดที่จ่ายเช็คออกไปนะคะ เราก็คัดลอกมาวาง ใบผ่านวันที่สิบเอ็ดนะคะ ใบผ่านจำไม่ได้ ก็มาดูว่าต่อไปใบผ่านเลขที่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปใบผ่านเลขที่เจ็ดไปแล้ว ต่อไปแปดนะคะ ใบผ่านเลขที่แปด เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกบัญชีนะคะ เอาละต่อไปนะคะ เป็นรายการ รับแจ้งค่าใช้จ่ายเงินเดือนเหมือนเดิมเลยค่ะ เงินเดือนนะคะ เหมือนเดิมเลย วิธีการก็ไปที่ชีตใบผ่าน เจ วี นะคะ ไปเลือกรายการเงินเดือนตัวนี้มาก็ได้นะคะ วิธีที่หนึ่งนะ แล้วก็ใส่ตัวเลขไป วิธีที่สองก็นี่ใช้ตัวนี้ได้ วิเคราะห์ผังสำเร็จนะคะ เปลี่ยนแค่วันที่นะคะ เป็นวันที่ยี่สิบห้า เสร็จแล้วก็กดบันทึกบัญชีกับอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดือนเดือน เดือนตุลาคมเราทำไปแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยเห็นไหม จ่ายเหมือนเดิม ชื่อบัญชีเหมือนเดิมเราก็คัดลอก คัดลอกไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีก็ได้ นี่อาจารย์จะใช้วิธีการทำใบผ่าน เจ วี บ้างก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นใบผ่านใบที่เก้านะคะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ได้หมดเลย วันที่ยี่สิบห้า ยอดเงินอ่ะยอดเดิมก็คัดลอกมาก็ได้ ใช้วิธีการไปคัดลอกมา รับรู้เงินเดือนที่อปทจ่ายให้ อันนี้วิธีที่หนึ่งใช้ ใช้ใบผ่าน เจ วี นะคะ แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วกดบันทึกบัญชี เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำงบของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนิดนึง นะคะ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนิดนึงอ่ะ ลืมวิเคราะห์รายการ อ่ะถ้าเราลืมวิเคราะห์รายการนะคะ เราสามารถมาพิมพ์ย้อนหลังได้นะคะ มาวางค่าแบบนี้เลย เพราะว่ามันจะไปโชว์ที่แยกประเภทให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นเราก็กดจัดทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือนได้เลยค่ะ ข้อมูลก็จะวิ่งไปที่รวมทั้งปี รายงานรับจ่ายประกอบรับประกอบจ่ายแล้วก็แยกประเภทให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สั่งพิมพ์รายงานก็พิมพ์งบนะคะ พิมพ์งบกรองแสดงใหม่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ดูว่ายอดด้านล่างมันถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์รายงานรับจ่ายกรองแสดงก่อนทุกครั้งนะคะ รายงานรับจ่ายประกอบรับประกอบจ่ายนะคะ กระทบยอดเงินฝากอย่าลืมนะคะะถ้าสมมติลืม แล้วมาตรวจสอบเบื้องต้นที่นี่มันก็จะขึ้นมาให้นะคะ ตัวนี้ ดูนิดหนึ่งนะคะ บางทีมันก็จะขึ้นมาให้ว่าไม่ตรงกันนะคะ ขึ้นมาให้ว่าไม่ตรงกัน เราก็จะต้องตรวจสอบนะคะ นี่เห็นไหม มันโชว์ยอดยกมายอดยกไปในรายงานรับจ่าย จะต้องเท่ากัน มันก็จะโชว์มาให้นะคะ แต่จริงๆมันไม่เท่ากันหรอก เฉพาะเดือนตุลาคมตัวนี้ก็เลยทำเอาไว้ให้เฉยๆนะคะ ต้องไปดูข้อเท็จจริงเนี่ย ช่องนี้ ช่องนี้กับช่องนี้นะคะ เดือนแรกจะเท่ากัน แต่เดือนต่อมามันจะไม่เท่ากัน ให้เราดูยอดด้านล่างนะคะ สองช่องนี้เห็นไหม มันไม่เท่ากัน อย่างเงี้ย แสดงว่ามีความผิดปกตินะคะ ว่าทำไมยอดถึงไม่เท่ากัน ตัวนี้เราจะต้องมาตรวจสอบนะคะว่ามันไม่เท่ากันเพราะอะไร รายการตรงนี้จะต้องเท่ากัน อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่า สาเหตุที่มันไม่เท่ากันเพราะอะไร ลืมลบคอลัมน์ M ออก บางแถวอย่างเงี้ย เห็นไหมคะอย่างเงี้ยทำเอาไว้ให้เพื่อดูนะคะเห็นไหมเนี่ยยอดเท่ากันแล้วนะคะพอเรามาดูที่ ตรวจสอบเบื้องต้นเห็นไหมคะมันก็จะโชว์แล้วว่าเท่ากันแล้วทีนี้ในกระทบยอดเงินฝากเรายังไม่ทำอ่ะสมมติ เปิดสมุดบัญชีออกมานะคะ ได้ยอดนี้ อ่ะเราก็ไปทำกระทบยอดเงินฝาก เรียบร้อยนะคะไม่มีผลต่างช่อง จี ยี่สิบสี่ อา มาดูตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ อ่ะตรงแล้ว ตัวนี้ก็ดูว่ามันผิดปกติไหมนะคะถ้าถูกแล้วก็ไปต่อได้นะคะ ยอดยกมาไม่ตรงอันนี้ก็เฉพาะตรวจสอบเฉพาะเดือนตุลา เท่านั้นนะคะเดือนอื่นก็ไม่ต้องตรวจสอบถ้ามันขึ้นมาก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะอันนี้สำหรับการทำงบของเดือนพฤศจิกายนนะคะเราก็กดบันทึกบัญชีของเดือนพฤศจิกายนพอเราจะเริ่มทำงบเดือน ธันวาคมนะคะแล้วก็เดือนต่อๆไปเราก็ไปบันทึกแฟ้มเป็นต่อไปก็เป็นเดือนธันวาคมนะคะ ธันวาคม เหมือนกัน พอทำธันวาคมเสร็จจะไปทำมกรา ก็เหมือนกันค่ะบันทึกแฟ้มเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งไปที่หน้าหลักแล้วเปลี่ยนเดือน นะคะสองไปที่ผังบัญชีและงบทดลองนะคะแล้วกดเพื่อเริ่มเดือนใหม่ เสร็จแล้วนะคะเราก็เริ่มทำเดือนธันวาคมได้ เช่นกันพอเราทำเดือนธันวาคมธันวาคมเสร็จแล้วทำใบผ่านทุกสิ่งอย่างก็จะวิ่งมาที่ชีตรายการบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำแต่ละเดือนเสร็จแล้วก็กดจะทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือนที่นี่นะคะข้อมูลก็จะวิ่งมาให้ที่รวมทั้งปี เหมือนเดิมค่ะเราก็สั่งพิมพ์งบทดลอง รายงานรับจ่ายประกอบรับประกอบจ่าย กระทบยอดเงินฝากสำคัญนะคะอย่าลืมกระทบยอดระหว่าง งบทดลองกับแยกประเภทด้วยนะคะเพื่อความ เพื่อความถูกต้องนะคะ พอทำเดือนธันวาคมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมค่ะบันทึกแฟ้มเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยายนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ